เอาละครับตอนนี้ก็กำลังฝึกบิน เฮลิคอปเตอร์ตอนนี้ฝึกอยู่ที่ สนามบินร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ ก็จะไปเที่ยว ในวันสงกรานต์นี่แหละ วันที่ 13 เมษายน 2564 กำลังจะบินไปเที่ยวครับ บินไม่เก่ง ฉะนั้นก็จะออกจากสนามไปก่อน ไปแล้วครับ <laughs> อยู่บ้าน เพื่อหลบโควิด ไม่มีอะไรจะทำก็บินซิม เพื่อจะไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นทุ่งนาของ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับข้างๆสนามบินสนามบินนี้ก็อยู่ที่อำเภอธวัชบุรี ซึ่งอยู่ห่างจากจังหวัดร้อยเอ็ดไป ทางทิศ ตะวันตกก็ประมาณ 12 กิโลเมตรนะครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอธวัชบุรี กำลังบินไปทางจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตอนนี้ก็ความสูงอยู่ที่ 690 อันนี้ก็คือข้างในคอกพิทหรือว่าในห้องนักบินนะฮะ แต่ยังไม่ถนัดเท่าไหร่ต้องรอเอาไว้ก่อนตอนนี้ก็ จะบินแบบ ให้ดูข้างหลัง ไปเรื่อยๆฮะนี่ก็คือเส้นทางจากสนามบิน บางทีก็แวะไปตามทุ่งตามนาไปเรื่อยๆนะครับเพราะมันเป็นคอปเตอร์ คำว่าคอปเตอร์นี่ก็คือขึ้นระดับ ความดิ่ง ขึ้นด้วยความดิ่งลงด้วยความดิ่งได้สบายมากไม่ต้องใช้ในการวิ่งลงในรันเวย์ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมาะสำหรับการที่จะบินไป เดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆวันนี้ก็มาเที่ยวตาม ท้องนา <laughs> ฝึกบินครับฝึกบิน ฝึกได้มาเมื่อไม่กี่วันนี้เอง กำลังฝึกบินอยู่ ตอนนี้ก็จะลงแถวๆนี้ก่อนนะ ลงเตี้ยๆไปเรื่อยๆ เรียกกับพื้นไป ไม่ต้องขึ้นสูง ตอนนี้กำลัง สั่งเครื่องไม้เครื่องมือมาติดตั้ง โอเค จะลงแถวนี้นะครับ ลงให้นิ่มๆหนูลงนิ่มๆ โอเค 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 สวยมาก ลงนิ่มโอเค โอเค ชึบโอเค ไปกระเถิบไปอีกนิดนึงไปตรงโล่งไปไปเลย <laughs> เอาไปเที่ยวกันเราก็ไปเที่ยวโดย ขับคอปเตอร์ไป เอาละลงตรงนี้เลยเอาละ จอดกันหน่อย จะไปดูข้างในหน่อยมีอะไรทำไมมันเปิดไฟมา มันเปิดไฟอยู่เหรอ ตัวไหนดับไฟเอ่ยแบตเตอรี่ปิดยังไม่ได้ ไปตัวไหนเกิดก็นี้ อ๋อ nav light ใช่ nav light ไหนเอ่ย Cabin light Cabin light Nav light Beacon ไฟสัญญาณนี่นะ Strobe ก็คือไฟแฟลช ATP ฟุย Taxi light ไม่ใช่ Taxi light ก็ไม่ใช่ ต้องเปิดมัน off อยู่ Landing light ตัวนี้แหละ จริงไหมไปดูซิ จริงด้วย ตัวนี้ข้างหน้าไม่มีไฟแล้วนะ ถ้ามาดูแล้วมันจะมีไฟไหม landing light ตัวไหนตัวนี้เฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้ ไปดูใหม่ ไม่มีไฟไป landing ไปก่อน เอาละนี่ก็คือสภาพของข้างในหรือว่าในห้องนักบินนะฮะ cockpit การที่เราจะโยกคันโยกเนี่ยมันจะโยกทั้งสองด้านสำหรับ นักบินนั้นจะอยู่ทางขวามือ ผู้ช่วยนักบินจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ และเครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ แต่ก็พอจะรู้ได้หลายตัวแล้วล่ะ มันมีแท็บเล็ตให้ดูด้วยเนี่ย <laughs> ดีไหมเอ่ย เปิดประตูหน่อยรถ ตัวไป ถ้าเราไปดูข้างนอกเราก็จะเห็นเปิดประตูด้านหนึ่งนะ เนี่ยการบินอยู่ อันนี้ก็เปิดเราที่ด้านนักบินนักบินก็ลงมาข้างล่างแล้ว <laughs> อันนี้เข้าท่าไหม โอเคนะ